โอ้โห ดู สวย นั่นต้นพญาเสือโคร่งที่เราบอกไปตอนแรกค่ะ โอ้ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ มองไม่เห็นตัวเมืองเชียงใหม่นะคะตอนนี้ ฝนไม่ได้ตกเบานะจ๊ะ ฝนตกหนักมาก ฟังเสียง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง Just 2 Feet สองเท้าพาไปแล้วนะคะ วันนี้ผู้จะพาทุกคนมานอนกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ดอยปุยค่ะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะคะ ซึ่งเลยพระตำหนักภูพิงประมาณ 4-5 กิโลเมตรค่ะ ช่วงนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคน เป็นช่วงที่ ดอกพญาเสือโคร่งกำลังบานสีชมพูสวยงามพอดีเลยค่ะ ก็ผู้เคยมากางเต็นท์ที่นี่แล้ว1ครั้งนะคะ เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยากกลับมากินบรรยากาศชมวิวที่นี่อีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นการครั้งแรกที่พาน้องเต็นท์ DOD 5P นะคะ มาเปิดซิงที่นี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงจุดกางเต็นท์ที่เราเลือกกางกันนะคะ นี่ตอนนี้ก็พามาดู บรรยากาศข้างในค่ะ สวยไหมคะ สีชมพูสดใสสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ จุดเด่นของการมานอนที่ ลานกางเต็นท์ดอยปุยนะคะ ตอนกลางคืนค่ะ ทุกคนจะเห็นแสงไฟของตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ตรงนู้นเต้นระบำค่ะ สวยงามเลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผู้แนะนำเลยค่ะ นี่นะคะ อากาศดีสวยงามมากเลยค่ะ อีกอย่างนะคะ ถ้าใครมานอนพักที่นี่นะคะ เสียเฉพาะค่ากางเต็นท์นะคะ แค่คนละ 30 บาทเท่านั้นต่อคืนค่ะ แหมนี่นะคะ เห็นต้นนี้ไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ทางขวานะคะ ก็จะมีโซนร้านค้าของชาวบ้านมาขายค่ะ แต่ถึงแค่ 6 โมงเย็น ทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ร้าน ค้าสวัสดิการค่ะ มีขายอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ช่วงนี้มีดอกพญาเสือโคร่งเลยนะคะ คนก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะ เมื่อก่อนเมื่อ 5 ปีที่แล้วผู้มากางเต็นท์ตรงนี้ค่ะ
นี่ก็ พาเดินเล่นนะคะ ถ้าไปทางนี้ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ดอกพญาเสือโคร่งสวยงามมากเลยทุกคนอู้สีชมพูสดใสนะคะ นี้พาไปดูในส่วนของห้องน้ำกันค่ะ โอ้ในสถานการณ์โควิดนะคะ ที่นี่มาตรการป้องกันความปลอดภัยดีมากเลยค่ะ เป็นแผ่นพลาสติกใสนะคะกันค่ะ
แล้วก็ ที่นี่บอกเลยนะคะ ว่าเวลาทำความสะอาดแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงเช้า 8:30 กับช่วงบ่าย บ่ายโมงครึ่งนะคะ ก็จะมีห้องอาบน้ำเป็นห้องฝักบัวนะคะ แล้วก็ อันนี้มีเป็นทั้งห้องอาบน้ำ <laughs> แล้วก็มีชักโครกให้เข้าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำแบบนั่งยองด้วยนะจ๊ะ แบบนี้ถูกใจผู้เลยจ้า แล้วก็ถ้าใครมาพักที่นี่นะคะ ก็โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยค่ะ แล้วก็ห้ามก่อกองไฟหรือส่งเสียงดังหลัง 4 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป เดินเล่นดูบรรยากาศ ลานข้างล่างค่ะ ลานข้างล่างก็จะขนของไกลนิดนึงนะคะ แต่จะได้ดื่มด่ำกับวิว ซากุระสวยงามมากค่ะ สวยจนต้องถอยหลังมาให้ทุกคนดูค่ะ เห็นไหมคะ มันสวยจริงๆนะคะ สวยแบบอลังการงานสร้างมาก ทางเดินก็ไม่ยากอะไรนะคะ เป็นบันได นะคะ ฝั่งนี้ก็มีคนกางเต็นท์อยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีศาลา
ให้ชมวิว นี่ค่ะจะเห็นตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ
ยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวเราพา ทุกคนไปเดินชม ซากุระอีกช่วงหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นก็ซากุระนะคะ แหม เดี๋ยวฝั่งนี้ก็มีค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้นะคะ สวยงาม ก็จะมีตลอดหลายทาง เลือกถ่ายรูปกันค่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีโซนห้องน้ำอีกนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ ตรงนี้สงสัยสะอาดแน่นอนค่ะ คนไม่น่าจะเข้าเยอะนะคะ
เดี๋ยว เราจะพาเดินเล่นไปดู ข้างในอีกนิดนึงค่ะ สงสัยว่าทำไมมีเสียงเด็กเล่นกันอยู่ เพราะว่าคราวที่แล้วมาพักก็ไม่เคยเดินลงมาไกลถึงนี่เหมือนกัน อ๋อเขาก็ แค่มีคนมากางเต็นท์กันเฉยๆค่ะ แล้วก็ตรงโซนด้านนู้นนะคะ ก็จะมีอีกศาลาหนึ่งค่ะ แค่นี้ค่ะ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยว เราพาเดินกลับไปยังเต็นท์เราดีกว่าค่ะทุกคน ไปดูเต็นท์กระต่ายน้อยกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะ ถึงบ้านเราแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมตระกูลตะกายค่ะ เต็นท์ DOD 5P นะคะ เปิดซิงที่นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ถึงบ้านเราแล้วค่ะทุกคน แต่ เดี๋ยวพาเดินดูก่อน อันนี้ เป็นทาร์ป VOD เลยนะคะ ตัวนี้ได้มาในราคา 3,900 บาทค่ะ แล้วก็ส่วน เต็นท์นะคะ ก็เป็นเต็นท์ DOD เหมือนกันค่ะ เต็นท์กระต่ายนะคะ แต่ว่าเราซื้อขนาด 5P ก็คือนอนได้ 5 คนค่ะ แต่ว่าเราจะนอนกัน 2 คนนะคะ อันนี้เป็นเต็นท์กระโจมค่ะ ซึ่งมันจะมีเสาอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ให้ดู นี้ด้านนอกเต็นท์ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็กางข้างบนเลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากขนของไกลแล้วอีกอย่างก็คือพี่เอบอกว่าเรากางเต็นท์ครั้งแรกเราไม่รู้ว่าขนาดเต็นท์ของเราจะใช้พื้นที่มากน้อยเพียงใดนะคะ ข้างล่างก็จะมีลานกางเต็นท์เป็นชั้นไล่ระดับลงไปค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะเห็นดอกพญาเสือโคร่งนะคะ แล้วก็มองเห็นแสงไฟเมืองเชียงใหม่ยามค่ำคืนค่ะ เดี๋ยว พาไปดู บรรยากาศภายในเต็นท์กันค่ะ
นี่ค่ะ ที่บอกไปว่ามันมีเสาอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างนะคะแหมคะวันนี้มีที่ไว้ห้อยของเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้
ว้าว 5 โมงเองนะจ๊ะ แต่ แบบว่า คนละ feel กับเมื่อกี้เลย ทะเลหมอกแบบมา ปังปังปังเลยนะคะ โอ้โห ดู สวย นั่นต้นพญาเสือโคร่งที่เราบอกไปตอนแรกค่ะ โอ้ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ มองไม่เห็นตัวเมืองเชียงใหม่นะคะตอนนี้ สวยมากเลยดูสิ พามาเดินดูแล้วก็ เดินกลับ แบบว่าเป็นเมืองในสายหมอกจริงๆค่ะทุกคน โอ้ฟินสุดยอดเลยค่ะ สรุปว่าเปิดซิงเต็นท์ใหม่นะจ๊ะ เต็นท์กระต่ายน้อยจ้ะ ฝนตกจ้าทุกคน ไอเราก็นึกว่าหมอกจะมาอย่างเดียวนะจ๊ะ ไม่ใช่จ้า หมอกมาพร้อมสายฝนจ้า ฝนไม่ได้ตกเบานะจ๊ะ ฝนตกหนักมาก ฟังเสียง โอ้แม่เจ้า เต็นท์กระต่ายน้อยของเรา อาหารมื้อเย็นของเรานะคะ อุดหนุนร้านค้า สวัสดิการของอุทยานค่ะ ก็สั่งข้าวกะเพรา หมูมานะคะโอ้ให้หมูเยอะมากเลยจ้ะ70 บาท แล้วก็สั่ง
ดูลมดิ
ต้มจืดนะจ๊ะ60 บาทจ้ะ แต่สั่งไว้ก่อนที่ฝนจะตก แล้วฝนก็ตกหนักเป็นชั่วโมง เพิ่งได้ลงไปเอา จนแม่ค้าบอกว่า โอ๊ยต้มจืดมันเย็นหมดแล้วนะหนูเอ๋ยบอกไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวเรามาอุ่นกันนะจ๊ะ โอ้ยหนาวไหมหนาวไหม หนาวไหมอาการเป็นยังไง โอ้ย เดี๋ยวทานข้าวกันค่ะทุกคน นี่นะคะ ข้างบนมีสร้างห้องน้ำใหม่ด้วยค่ะ ไม่ได้มาตั้ง5 ปีค่ะ นี่เป็นโซนผู้ชายนะคะ แล้วก็ห้องน้ำคนพิการก็มีค่ะโอ้โฮสะอาดใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ในช่วง สถานการณ์โควิดนะคะ นี่ค่ะ มีการให้เป็นเฉพาะบุคคลเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำหญิงกันค่ะ มากลางคืนก็พาดูกลางคืนกันเลยโอ้ทุกคน ที่อาบน้ำแบบ น่าอาบมากเลยจ้า ฝักบัวนะคะ ที่สำคัญมีสบู่ให้ด้วยจ้าถ้าใครไม่ได้พกมา ราวตากผ้านะคะ เอี่ยมกริ๊กเลยค่ะ ฝั่งห้องน้ำมี4ห้องนะคะสะดวกสบายเลย ส่วนห้องน้ำก็เป็นแบบ นั่งแบบนี้นะคะ ก็มี4ห้องเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีแบบฝาชักโครกด้วยนะคะเผื่อใครไม่สะดวกนั่งยองค่ะ ก็อีก2ห้องค่ะ โอ้ก็เอาเป็นว่า ถ้าใครมา นอนที่ลานกางเต็นท์ดอยปุยนะคะ ก็ห้องน้ำสะอาดค่ะ มาใช้ห้องน้ำข้างบนตรงที่ทำการนะคะ ที่จ่ายตัง ค่าเช่า ค่านอนเต็นท์ที่คืนละ30 บาทค่ะทุกคน ก็ถ้าใครชอบนอนกางเต็นท์นะคะ แล้วก็มองหาลานกางเต็นท์ที่อยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ ผู้ก็แนะนำเลยนะคะ ลานกางเต็นท์ดอยปุยค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะคะ อยู่เลยพระตำหนักภูพิงมาประมาณ 3-4 กิโลเมตรเองนะคะ ก็มานอนกางเต็นท์ที่นี่ได้ค่ะ ที่นี่ไม่เสียค่าเข้าค่ะ เสียแค่ค่ากางเต็นท์แค่คนละ30 บาทเท่านั้นค่ะ ก็ได้ชมบรรยากาศดีๆแล้วค่ะ ยิ่งถ้าใครมาในช่วงที่ มีดอกซากุระนะคะ ก็จะได้ชมดอกซากุระสีชมพูสวยงาม แบบข้างหลังนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันมองไม่เห็น <laughs> ก็ ยังไงก็ถ้า ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ ว่าผู้จะพาทุกคน ไปแคมปิ้งที่ไหนนะคะ บ๊ายบาย